รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ปีนี้มาดามหลุยได้เข้ามาให้การสนับสนุนเป็น ทางการจริงๆก็หนูว่าเป็นในทิศทางที่ดีนะคะที่ทางมาดามได้เข้ามาให้การสนับสนุนอย่างตัวหนูเองก็คือผ่านการเล่นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกมาแล้วก็ อาจจะว่าแบบนักกีฬาทุกๆคนเลยก็ว่าได้ที่เคยผ่านการเล่นรายการนี้มาค่ะก็หนูคิดว่าถ้ายังไงมีการสนับสนุนที่ดีแล้วก็สามารถต่อยอดขึ้นไปได้อีกก็จะเป็นแนวทางที่ดีนะคะที่จะพัฒนาสู่ ในทีมชาติและก็ระดับนานาชาติได้ค่ะ หนูว่า หลักๆเลยก็คืออาชีพมันต่างกันตรงที่ว่าแบบเขาเป็นอาชีพจริงๆแต่ว่าของเรายังขาดอยู่อีกอะค่ะที่มันยังแบบไม่สุดที่แบบเป็นอาชีพจริงๆก็หนูคิดว่าได้ทางมาดามหลุยเข้ามาก็น่าจะแบบดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
สิ่งใดที่ต้องเติมเข้าไปครับให้ลีกไทยมันทัดเทียมกับญี่ปุ่นได้มีจุดไหนบ้างที่มอง
<laughs> ก็น่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะ <laughs> ถ้าตรงๆเลยก็นิดนึงก็อาจจะถ้าได้มีแบบเขาเรียกไงอะการสนับสนุนหรือมีแบบ แรง support ที่ดีก็จะสามารถแบบอย่างทางญี่ปุ่นอะเขาก็จะมีแบบเหมือน เงินอะเงินเยอะสามารถซื้อแบบตัวต่างชาติตัวแบบที่แบบ ดังๆอะเข้ามาได้อย่างของเราหนูว่ามันยังขาดตรงนี้อีกนิดนึงที่จะแบบต่อยอดเข้าไปอีกอะค่ะ